นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมา เป็นรูปแต่งเป็นรูมิกันค่ะ ก่อนแรกเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ จะ แต่งให้ดูนะ ตัว U นะคะ มา M I นะคะ แล้วก็กดได้เลยค่ะ นี่นะคะมีทรงผมเต็มเลย เดี๋ยวเรามาเลือกกัน แล้วก็จะแต่งเป็นอันนี้เลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะ แล้วแบบนี้ แล้วก็จะมา เอาตรงชุดกันก่อนเลย แล้วก็จะ เขียนเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็กด แล้วก็จะเห็นเสื้อเต็มเลย ต่อไปนะคะ จะเป็น เป็นกางเกง ก็เขียน อุ้ยนี่ไงกับ กางเกงนะคะ นี่เราเลือกดีๆก่อน อันนี้นี่แหละค่ะ ก็ทำท่าว่ายน้ำตามใจนะคะ แล้วก็จะติ่งเป็นใส่ตัวนี้นะคะ เป็นชุดเอา เดินนะคะ ต่อไปก็วิ่ง ต่อไปก็กระโดด ปีนบันได